พี่หนุ่มพี่หนุ่มเอาโอ้โหพี่หนุ่มคล่อง
พี่น้องครับผม เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว จวดแล้วครับผม มาบ้านคำบงครับผมอำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นพี่น้องมา
เฮ้ยเสียดเบียด
ติดตามตั้งสะดุ้งครับผม
เสียดเบียด
เดี๋ยวสิบห้าครับไปเบิ่งทั้งแหอยู่ครับ เบิ่งทั้งสะดุ้งก่อนครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งทั้งแหครับ แล้วก็ไปจบด้วยคลิปว่ามีป่าขึ้นไปสั่งไงจากกิโลครับผม ติดตามครับช่วงนี้กำลังเริ่มยกกันครับผม ยังวันนี้พูดถือครับ รอครับผมรอ ใส่มีผู้ใดครับผมสิมี เสียงห้องเสียงโห่บ่ ยก เบิ้งสะดุ้งพี่น้องติดตามสะดุ้งก่อนครับผมเดี๋ยวไปติดตามแหต่อครับผม นี่เฮามาเบิ้งครับสะดุ้งครับผมตักขึ้นมาแล้วนั่น ปลายี่สกครับผมไข่เต็มท้องเลยนั่น ประมาณสามโลครับ ประมาณสามโลครับผมไข่เต็มท้องครับปลายี่สก ตามเพื่อนประกาศครับผม มี รางวัลปลาใหญ่ครับ รางวัลปลาใหญ่แถมหอดทุนครับผมมือนี้ นี่ก็ปลายี่สกครับผมแมนบ่นาสีแมนครับผม นาสีแมนครับเบิ่งแล้วนาสีแมนปลายี่สกครับ ท่าทางสิจับยากครับผมท่าทางสิตักยาก เบิ่งผู้ใดอีกมามา มีผู้ใดครับดิ้นอยู่ใกล้ๆครับผมพี่น้องมีดิ้นมีดิ้นมีกระโดดครับผมกระโดดพี่น้องกระโดดเดี๋ยวเบิ่งว่าเป็นปลาหยังครับกระโดดครับผมดิ้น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  โอ้ยยี่สกครับผมปลายี่สก มาสิสามหรือสี่โลครับตัวนี้ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่โอ้ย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 เบิ่งเพิ่นดิ้นเบิ่งเพิ่นดิ้นครับผม โอ้ย ดิ้นสู้ครับผม อ่าสู้บ่สู้จนตักบ่ได้จักเที่ยน่ะ สิตักก็บ่ได้ครับผมสิตักก็บ่ได้ครับมันดิ้นมันแล่นครับผมเบิ่งเบิ่งครับผมมันสู้มันสู้ <laughs> เอ้าหลุดไปอีกแล้วบ่ได้อีกครับผม ได้บ่ ได้บ่บ่ได้ครับพี่น้องบ่ได้โอ้ยสู้เป็นสู้ครับตัวนี้ดิ้นเป็นดิ้นเบิ่งเบิ่ง เบิ่งสู้เป็นสู้ดิ้นเป็นดิ้นโอ้ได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 ้แล้วครับผมอุ้ยตัวนี้ครับ ปลายี่สกครับผมประมาณสามหรือเกือบสี่โลครับมาเบิ่งอยู่ฝั่งครับบานนี้ อันนี้โอ้ยอันนี้ถือเป็นหมู่เป็นฝูงเลยครับ ถือเป็นฝูงอัญญะครับผมจังสิ ตัก ตัก ตักฟังนี่สองร้อยบาทนะครับ ฟังสองร้อยบาทครับผมแต่ว่าข้างในกระดุงมีหลายสะดุ้งมีหลายราคาครับ เอ่อ ตั้งแหเพิ่นก็สองร้อยฟังครับแค่ห้าร้อยได้ยินว่าจังสั้นนะแต่มีรางวัลให้ครับผม มีรางวัลครับ สามพันสองพันหนึ่งพันบาทครับผมแถมทุนระเบิดอีก โอ้ยทุน <laughs> ทุนเอ่อทุนแพทุนเรือนี่แหละครับ เอ่ เฮ็ดทุนแถมเลยครับคนละคู่ละคู่ครับผม ผู้ใดรางวัลได้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามครับ มาติดตามต่อครับ ข้างในกำลังตัก กำลังกระโดด เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม อืม เอาอยู่ใกล้เพียงไหนยก บ่ขึ้นครับผมบ่มีบ่มีพี่น้องใหญ่มองโอ้ยกระโดดอีกแล้วทั้งไงครับผมเสือสีสม กระโดดอีกแล้วครับผมเสือสีสมตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับผม เอา เอา ได้บ่ บ่ได้ครับผมยังบ่ได้ยังบ่ได้ยังกระโดดหนีอยู่ อุ้ยมีสองตัวครับผมได้ไปแล้วตัวหนึ่ง ยังอีกตัวหนึ่งครับผม แต่เฮามาเบิ่งทางหุ่นกำลังกระโดดครับผมกลับมาทั้งพี่กระโดด กระโดดครับผมโอ้ยโอ้ยกระโดดอยู่ข้างในครับปลายี่สกพี่น้อง เป็นปลายี่สก ช่วงนี้ก็จะเป็นปลายี่สกไข่ครับ ได้ไข่ไปนี่โอ้สุดยอดครับผมเบิ่งมันสูเบิ่งมันสูเบิ่งมันกระโดด โอ้ยอยู่ไกลๆก็กระโดดด้วยกันครับ กำลังสิเบิ่งนะครับผมถ่ายอยู่ไกลๆถึงนี่อยู่ไกลๆเบิ่งก็สิยกบังครับ ซึ่งมันเป็นธรรมดาครับโอ้ยอยู่บนอยู่ข้างในครับกระโดดครับผม ห้ามเขาเจ้าบ่ได้ครับเขาเจ้าก็ต้องยกเอาปลาครับ มา ยก โซ่ครับผม มีแต่ข้างในเสียได้ ข้างนอกก็น่านโซ่นะครับผม อยากเห็นข้างนอกได้อยู่ เออมันจะได้เห็นชัดๆครับแต่อยู่ข้างในนี่ก็จิผู้ข้างนอกยกบังคือผมว่าเนี่ย มา ทางไหนทางไหนห้องทางไหนดินทางไหนมา ไปทั้งคุณทั้งปีห้องครับผมใส่ ถือว่าถืออีหลีครับผม ถืออีหลีกระโดดอีหลีครับ ถืออีหลีถืออีหลีตั้งนี่จะบ่เป็นห่วงครับผมเอา เอาตากเรียบร้อยครับผม มาทางไหนต่อเร็วๆเลยครับผมพี่น้องต้องให้ท่าน ต้องให้ท่านครับผม นี่นี่ตัวนี้โอ้ยตัวนี้บ้านี่ อ่อนอ่างลางอยู่ครับผมตัวใหญ่ครับตัวนี้ ยี่สุกเอาดิ้นครับผม ดิ้นออกหนี <laughs> บ่ได้ตากมันง่ายหรอกครับกันมันดิ้นออกไปจังซั่นล่ะ ยากครับผม ยากที่จะตักได้ครับ แต่มันดิ้นออกไปครับผมเอาไกลแล้วไกลแล้วเอามาเร็วๆๆไกลแล้ว ไกลแล้วครับผมตักตัก เอาวันนี้ได้แท้ครับผมได้แท้ ไกลแล้วครับผม ได้แท้เอาเร็วๆเร็วๆ <laughs> พี่น้อง พี่น้องครับผมมันออกไปเรื่อยๆครับผมบ่ทันอีกแล้วผมว่านี่ บ่ทันอีหลีครับผม ดึงเข้ามาใกล้ๆส่วนสิไปซ้าวหาไม้ตักได้ครับ มันก็เล่นออกไปอีกครับผม เอามีคนลงไปซอยแล้ว สิง่ายขึ้นแล้วครับแต่มีคนลงไปซอยง่ายขึ้นครับผม เบิ่ง เอาว่าสิง่ายก็บ่ง่ายอีกแล้ว เอาตักยังไงครับ ตักยังไงครับผม ป้าบ ได้ยัง ได้หรือยังนะ มาสิได้แล้วครับ ได้แล้วครับผม ได้แล้วครับผู้อยู่ใกล้ๆเฮานี่ดิ้นดีแท้มันปลาอีหยังนี่ ดิ้นจังสีมันปลาหยังครับผม ดุก คล้ายๆปลาดุกครับผมงูงางงูงางครับ น่าสิแม่นครับผม พูดอยู่ข้างในก็จะตายอีกแล้วครับเสือสีเขียวครับผม ตายอีกแล้วอยู่ข้างในตากเรียบร้อยครับผมยี่สก อ่ายี่สกก็อยู่ประมาณสามโลครับ สามโลไข่มันก็จะเป็นสามโลครึ่งหรือสี่โลครับผม อยู่ประมาณนี้ครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบผ้าไปติดตามหมองเพิ่นสั่งอยู่ครับผม ไปจะได้ตัวใหญ่ครับไปจะได้รางวัลครับผม พาไปติดตามครับ ตอนนี้เขาเบิ้งสะดุ้งก่อนครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งแหอยู่ เบิ้งสะดุ้งไปก่อนครับผม มา ยก เสียสีสมมีหยังบ่ ผมสองคนเลยครับผมพี่น้อง <laughs> เออ สมสองคนเลยครับอยู่ใกล้กันครับผม เบิ่งผู้อยู่ใกล้ก็ได้ครับกำลังยก มีหยังบ่ บ่มีครับผ่านมาผ่านมาครับผู้ใดดินครับทางผีดินครับผมบุญ เสือสีแดงบ้านนี้ดินครับพี่น้องเสือสีแดงเอากระโดด กระโดดแล้วครับเห็นนุ่มน้ำนุ่มน้ำแล้ว กระโดดแล้วครับผมดิ้นแล้ว น้ำดิ้นครับผมตัวใหญ่แน่นอนตัวนี้เอา เอา ได้บ่เอา อยู่บ่อยู่หรือบ่อยู่ อยู่หรือบ่อยู่ครับผม เอา เอา โอ้ยดินครับผมน่าจะสามโลกว่าสามโลขึ้นครับผมกันดินแห้งซ้ำนี่ ยี่โสกครับ ตั้งนี้เขาจะได้ปลายี่โสกครับผม ตัก <laughs> พี่น้องมันดินนี้ครับผม ตักอ้อมเกี่ยวตูอยู่ก็ยังบ่ได้อยู่ผุนผุนมันออกไปครับบ่ได้ครับผมพี่น้อง <laughs> เอ้ย อืมเอาตัก ตัก อ้อมตูครับผม มันแลนอ้อมครับ เออพอมันแลนอ้อมก็เกี่ยวตูมาท่านก็ตักบ่ได้ครับผมพี่น้อง มาเร็วครับผมโอ้ตัวใหญ่ตัวละตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม อีได้ผ้าติดตามพาพี่น้องมาติดตามทั้งแหบังครับ ไปจบคลิปทั้งแหเลยครับผม เออไปติดตามทั้งแหจากน้อยก็ขึ้นไปเบิ้งเอาปลาไปสั่งครับว่าเขาเจ้าได้ปลาขึ้นไปหลายกันบ่โอ้นี่ก็ยี่โสครับผมกำลังดิ้นอยู่นี่ กำลังดิ้นอยู่นี่กับปลายี่โสครับผมพี่น้องเอา ต้องมีคนตักซอยครับ ตัก อื้อ เรียบร้อยครับ สามกิโลครับผม เออเอามา ใครผู้ใดครับผมผู้ใดโซ่ครับผมนี่กำลังดิ้นอยู่นี่เสียสีส้มอีกแล้วสองคนอยู่ขึ้นคู่กันครับ โอ้ยบังพี่น้อง ขั้นจังสีเพิ่นก็สิบังกันครับผม เพิ่นบังสิเขาก็สิเห็นโอ้ตัวใหญ่ดิล่ะลงไปแล้วครับ ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่มามาผู้ใดโอ้ยนี่ก็ดึงลงไปครับใหญ่คือกัน ไปเรื่อยๆครับผมมามาเพื่อนผู้ใดห้องโอ้ยน้ำคือดินแห้งแต่ตัวนี้ แหพื้นไอ้สะดุ้งพื้นนี่น้ำคือดินแห้งแต่ครับ เดี๋ยวมาติดตามครับผม ติดตามครับเดี๋ยวจะได้พาไปติดตามทั้งแหแล้วก็ไปติดตามทั้ง เอาปลาขึ้นไปสั่งครับผมผู้ใดจะได้ปลาใหญ่ขึ้นไปสั่งครับพี่น้อง เอาปุ้ยดินตัวนี้เป็นตัวใหญ่เด้ ดิน นิลกระโดด ใส่ล่ะ บ่ได้ครับผมพี่น้องบ่ได้ <laughs> ได้บ่ได้ ได้บ่ได้ครับผม บ่ได้ครับผมได้แต่ยืนเบิ่งมัน ตอนนี้ เอาได้บ่ได้ง่ายเด้อครับผม <laughs> ไอ้ภาพเปลี่ยนบรรยากาศไปเบิ่งแหบ้างครับตัก ตักบ่ได้พี่น้อง เออ เอายากครับผมตัวนี้เอายาก ตักยังไงก็บ่ได้ครับผม ตัวใหญ่ครับเอาจมลงไป จมลงไปก็ยังบ่ได้อีก ได้บ่ ยังบ่ได้อีกครับผมโอ้ย เอายังดีดอยู่ครับผมพี่น้อง โดนเลยเด้อโดนเลยเด้อตักเร็วๆเด้อเศร้าสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เอ่อแหเด้อโอ้ได้แล้วครับผม บอกว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งแหได้เสยเลยครับ อืมเรียบร้อยครับผมพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปติดตามทั้งแหบ้างครับ ติดตามทั้งแหครับผมมาพี่น้องมาไป
แต่คือว่าเป็นเดี๋ยวไปนั่งสิร้อยไปซื้อ
โอ้โอ้พี่น้องโอ้ตัวบักใหญ่เลยครับป่ายังครับผม แพร่เขียวแพร่เขียว บ่แน่ใจว่าเป็นป่ายังครับเบิ่งน้ำบ่ท่านพี่น้อง แต่ว่าตัวใหญ่ครับผม ผมว่าตัวนี้แหละที่หนึ่งน่าจะได้ตัวนี้ครับผม ตัวใหญ่ครับเมื่อกี้ตัวใหญ่อีหลี บ่แน่ใจว่าเป็นป่ายังครับ เดี๋ยวเบิ่งกำลังสอย มันหาง อืมเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเอาลงครับตอนมันหางสิเป็นป่าหยังครับสิเบิ่งท่านบ่ติดตามครับผมท่านนี่ห้องท่านนี่ห้อง บ่อยู่บ่อยู่เห็นสายหัวแล้ว เมื่อกี้ห้องแซ่ๆครับปลากระโดดอยู่ในแหเบิ่นครับ มึง ดึงขึ้นมาสายหัวบ่อยู่ครับผมพี่น้องเออเอาจัดไปครับ เออ เพื่อมันอยู่ครับพี่น้องโอ้ยฟังน้ำหุ่นกระโดด เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับว่าเป็นปลาอย่างน่าที่มันปลาบึก หัวใหญ่ๆครับคือปลาบึกนี่แหละครับผม เอาเอาเอาเพื่อจะบังครับ อย่าฝ่าบังนะครับให้เบิ่งก่อนว่าเป็นปลาหยังครับ เท่าที่เบิ่งนี่ว่าเป็นปลาบึกแหละพี่น้อง มีสิทธิ์ได้ที่หนึ่งครับเจ้านี่มีสิทธิ์ได้ที่หนึ่ง ก็มาโดนแท้ ปลดอยู่ครับผมเพิ่นกำลังปลด ห้อยปากห้อยปาก กำลังจะเอาลงครับ แต่ว่าบรรหันหลังให้ครับผมเอาเลยบ่เห็นครับลงไปดินแล้วบุญ เท่าที่เบื้องหน้าที่แม่นปลาบึกครับ ปลาบึกถ้าตกประมาณนี้อยู่ประมาณหกโลครับผม หกเจ็ดโลครับ อืมเอา เพื่อมีผู้ใดอีกตัวใหญ่กว่านี้ครับมา ซุ่มไก่หลายสันครับ ดึงขึ้นมาครับ ดึงขึ้นมาครับผมเศร้าขึ้นมานี่เรียบร้อยครับ น่าจะเป็นปลายี่โซครับผม ตัวนี้ สะดุ้งบ่ สะดุ้งครับสะดุ้งสะดุ้งพี่น้องโอ้ดินยังแห้งเลย ดินยังแห้งเลยครับ สะดุ้งว่าจะอีกสองหนึ่ง แต่ว่าพอได้ครับผม อยู่ทางนี้ก็มีสะดุ้งคือกัน ต้องทายครับใช่ล่ะ ยี่โซบ่ เป็นว่ายี่โซครับผมอยู่ไส เรียบร้อยอุ้ยตัวใหญ่ พี่น้อง ตักได้เร็วขนาดครับฝีมือขนาดครับผม ดีในเปียบแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ง่ายก็แหครับ ดึงขึ้นมาครับผมขึ้นไปแล้วเจ้าหนึ่งนี่ก็ได้ขึ้นกัน แต่ว่างบนตัวใหญ่ครับ เจ้าที่ดึงขึ้นก้อนน่ะ สีตัวใหญ่กว่าครับดินแห้ง นี่เจ้านี่ครับ นี่ครับลงในกระมังแล้ว เออกำลังซอยกันโพดครับผม มามามาไปเรื่อยๆครับ เอาสิบ่ท่านครับผมก็เจ้าดึงเร็วขนาดเลย เสียงห้องครับผม แต่เจ้านี่ปล่อยลงไปครับ น่าจะเป็นปลาจีนครับผมบ่ปลาจีนก็เก่าอ่ายี่โสครับผมเมื่อกี้นี่ แต่เมื่อกี้เสียงห้องอยู่ทั้งข้างครับ ฝั่งทางซ้ายครับผม กองเสียเพื่อนครับ แสดงว่าต้องมีผู้ใดป่าครับผม อยู่ทางใดล่ะ โอ้นี่นี่นี่ครับผม อยู่ใกล้ๆนี่ครับนี่นานี่เสียงห้องครับผมนี่ เดี๋ยวเบิ้งครับผม มีเต้นอยู่ แต่ว่าตัวเต้นน่ะตัวน้อยครับ ตัวน้อยนี่มันตัวใหญ่ครับผมนี่เดี๋ยวเบิ้งยี่สก น่าจะเป็นยี่สกครับผม จับ จับครับผม ยี่สกยี่สก ยี่สกหรือจีน เดี๋ยวเบิ้งก่อนครับเพิ่นยกขึ้นก่อนเดี๋ยวจะได้รู้ครับ ไหนล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวครับผมเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆยี่สกครับผม พี่น้อง นี่ แถมด้วยปลานิ่นครับ ปลานิ่นเราสิบ่เบิ่งครับผมมันตัวน้อย ส่งอีกถืออีกครับผมส่งถืออีก นี่นี่ครับผมถืออีหลีครับพี่น้อง เออปลายี่สกอีกครับผมนี่ ถืออีหลีถืออีหลีครับผมนี่ครับ เออมันมันครับมันมันมามาอยู่เพื่อได้ครับเพราะว่าเขาเจ้าดึงเร็วจะได้เกิน เออทายกันที่บ่ทันครับผม ครับผมพี่น้อง ที่ได้เอาร่วมกันครับ ตึงแหตึงสะดุ้งครับผม ตอนนี้เขาเจ้าเริ่มเอาปลาไปสั่งแล้ว แต่ว่า ผมจะเบิ้งอันนึงครับก่อนที่ขึ้นไปนั่ไปเบิ้ง ปลาไปสั่งครับ เอารางวัลที่หนึ่งครับผมเบิ้งพี่น้อง ให้เบิ้งครับผมว่าเซียน แหมาหลายสำใดครับนี่ฟังครับผมป้าดอีพ่ออีเมีย พูดแล้วพูดแล้วมือนี้ครับ เออเบิ่งเอาครับบ่มี แบบ แย่งกันว่านะครับผมเบิ่งเอาครับพูดอ่ะ พูดบ่พี่น้อง โอ้ เนี่ยฟังเดียวนะครับไปเบิ่งฟังเดียวนะครับนี่ซ้ำนี่ครับผม สุดพูดพูดแล้วพูดแล้วป้าป้าไปติดตามครับผม ติดตามป่าตัวใหญ่ครับผู้ใดจะได้รางวัลที่หนึ่งครับผมมา มาพี่น้องมา ก็จะเอาปลามาสั่งมาขายแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งครับตัวใหญ่ขึ้นมาหรือยังปาดปลา ปลายี่สกครับผม เบิ่งเบิ่งครับผม ตัวใหญ่ว่าเราขึ้นมาครับ อันนั้นก็จะได้ปลายังมันปลาดุกบ่ ตัวนั้นปลาดุกครับผมแต่ว่าผมทายได้มีปลาบึกมีปลาบึกครับแต่ว่าเดี๋ยวขึ้นมาสั่งครับผม รอครับ อู้น่ะแพ้เขียวๆผมครับผมเออ ไอ้ก็จะเอามาขายครับ
ตาเวทตาเวทเอาปลาน้ำขนมต้มมาน้ำเลยนี่สมเท่าลงมาเลยนี่
เบิ่งครับผม อ้าวขายแล้วเรียบร้อยครับโอ้เมียใคร เมียใครครับเมียใคร พี่น้องครับผมป๊าดผู้ใดมาหมานข้างหมานเนี่ยตอนนี้ ทางนี้กำลังจะมีบัวปากขึ้นมาแล้วคุณครับแต่ว่าเอาเบิ้งท่านนี้ก่อนเบิ้งปลาดุกตัวนี้ก่อนมา ไปได้มันทางไหนน่ะ เท่าไหร่นั่นหก หกเท่าไหร่ครับ อ๋อต้องหักออก เท่าไหร่ ได้หาโลครับปลาดุกตัวนี้หาโลครับผม เอาไปเอาไปเขียนไว้เด้อป้าเต็มกระซังเต็มกระมัง ป้า โอ้ น้องกระโดดออกโอ้โอ้โอ้ อุ้ย ครับผม กระโดดออกเลยครับผมป้าเต็มกระมังเลย เอาพี่ก็มาเทบ่ทั้งพี่ครับเอาเอาเบิ้งหมองนี่เอาครับผมมองคุณ บ่เห็นครับ นี่ครับ ตลาดตลาดครับผมเออ อุ้ยตัวนี้ครับเต็มเลยครับผม เดี๋ยวรอผู้ใดเอาคุณไม่อีกบ่ครับพี่น้อง โคตรมันโคตร ตัวไม่บ่ตัวไม่บ่นี่ตัวไม่มาเอาเอาสั่งปาดอีพ่ออีเมีย นะครับ เอาเอาเอาลงไป ปลาดุกโคตรเทีย โอ้ยมันเกินมันเกิน แต่สั่งเกินก็โอ้ยปากเกินแต่สั่งครับผม เออเอาเอาเอาไหม เอาหวานนี่
แปดโล แปดโล แปดโลเจ็ด
เจ็ดโลครับเจ็ดโล
แปดโลเจ็ด
เจ็ดโลพอดีทางออกเจ็ดโลครับผม
อ่า
หกโลเก้า
เจ็ดโลเลยเจ็ดโลครับ
เอาเจ็ดโลครับผมพี่น้องปาดปลาดุกตัวนี้แม่ โอ้ใหญ่เลยครับ ปาดจับมุมจับจับจับ จับได้ป่ะ พี่น้องอย่ามันทิ่มเหมือนกับว่างนั่น ระวังได้อย่ามันทิ่มนะอย่ามันดินนะเพราะพี่น้องผมยันปาด <laughs> หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วครับผม เออปลาดุก โอเคเก็บไว้เก็บไว้มันอย่ามันดินอย่ามันดินใส่กับใส่ใส่ไปใส่ไปมันจีดินมันจีดิน พี่น้อง เจ็ดกิโลครับผม เอาที่ได้ที่หนึ่งของเพิ่น เดี๋ยวรอบปลาบึกตัววุ้นขึ้นมาครับ เออ เอาพี่คัดไป โอ้ย เดี๋ยวทำตัวนี้ก็เด้อปลาดุก มันยังอีกมีอีกว่ะ โอ้ยจะหลายเถอะเนาะเนาะ ไหนโอ้ยใหญ่อยู่ครับตัวนี้ก็ได้ โอ้ ได้สองตัวครับตั้งนี่ป๊าด ซ้ำกันละมั้งนั่น เดี๋ยวรอครับ <laughs> รอขึ้นมาอีกครับผมรอปลาขึ้นมาอีก
มาที่หนึ่งอยู่ที่เจ็ดกิโลนะครับ รางวัลที่สามกะอยู่ประมาณสี่กิโลเด้อพี่น้องมาเอาปลาใหญ่ขึ้นมาสั่งน้ำกันวันนี้เรามีรางวัลนะครับรางวัลที่หนึ่งห้าร้อยบาทรางวัลที่สองสามร้อยบาทรางวัลที่สามสองร้อยบาทนะครับมีของพิเศษเพื่อลูกระเบิดนะครับหนึ่งคู่ สลา
พี่น้องตัวเต็งขึ้นมาแล้วครับ
นะครับนี่พี่น้องมาจากในขายป่าเด้อพี่น้อง
ใส่เบิ้งปลาก็ดูได้ทำไดครับตัวเต็ง
จะได้เงินแล้วกับมาเรื่องซื้อเรื่องหานะครับอยู่ที่ก่อนด้วยกันหรือว่าอยู่ฝั่งทางทิศเหนือนะครับผมก็มี
เพิ่นเอาซ้ำนี่แหละครับตัวเต็งเพิ่นจะกลับบ้านแล้ว
นะครับอยู่หัวมุมนะครับมองสารามองตัวรถกันแล้วกันนะครับ
บ่เอาหลายบ่เอาหลายครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวละร้อยครับ ผมบอกเล่นผมบอกเล่น
เอาแม่คุณแม่คุณแม่เหมาเหมือนเลยเนาะป่ารถขั้นขาวเหมาเลยครับ ได้แท้
พี่น้องครับผม
มีตกแปดโล
มา
อันนี้คือซ่อมไม่ดิ
มา มาเบิ่งครับผมนี่ เอ่อ มันป่ายัง
โอ้ยรอดให้เขาอำหำอยู่กันในป่ากันแล้วได้
น่าจะปลาพริกไหวครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งว่าจะชนะปลาดุกบ่ครับผม เอ่อปลาดุกอยู่เจ็ดกิโลครับเอา เกินบ่เกิน เกินบ่ เท่าไหร่ โอ้ย <laughs> ยากแล้วครับผม
มันเอาอีหยังใส่ไป
<laughs> เอาไหม
หกโลแปด แต่ทางเมืองทางไหน
ทดสอบ
นี่ละ หกโลเจ็ด
หกโลหกโลเจ็ดครับผม
เจ็ด
หกโลเจ็ดครับผมต่ำกว่าปลาดุกตัวหกเจ็ดโลครับเออเอา
โอ้ปลาดุกต้มเมืองนะหกกิโลเจ็ด
เอายุ่งนับสองยุ่งนับสองอยู่
ตอนนี้นะครับรางวัล น้ำหนักเริ่มสดจากเจ็ดกิโล
รอครับยังมีอยู่ครับเพราะเดี๋ยวขึ้นมาพี่น้อง
เจ็ดกิโลแล้วก็หกกิโลเก้า หกกิโลเก้าแล้วก็หกกิโลเจ็ดนะครับผม
มาแล้วครับผมสองตัวครับ มาบันนี้สองตัววะนี่เดี๋ยวมาสั่งว่าสองตัวนี้โอ้ยหมานขนาดครับได้สองตัว เดี๋ยวเบิ่งว่าตัวหนึ่งจากกิโลครับ สิถึงปลาดุกป่ะครับผม เอ่อปลาดุกที่น้ำที่หนึ่งอยู่ในเจ็ดกิโลครับผม แล้วก็ปลาบึกที่มากกว่านั้นก็ หกกิโลแปดครับ น้ำที่หนึ่งอยู่คือปลาดุกใหญ่ครับผมปลาดุกยักษ์เจ็ดกิโลครับล่อครับผม เดี๋ยวเบิ่งครับตัวแรกครับ หก หกประมาณอยู่หกกิโลครับตัวนี้ บ่ถึงปลาดุกครับผมเออ เดี๋ยวเบิ่งตัวที่สองครับตัวที่สองก็น่าบ่น่าถึงคือกันครับผม บ่ถึงดอก หกกิโลกว่าครับผมพี่น้องบ่ถึงครับ จักโลนะครับเนี่ย ครับผมพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็ พาพี่น้องมา เบิ่งอยู่ตั้งขอนแก่นครับผม ลงป่าครับ ที่หนึ่งเมื่อกี้นี่ผมคิดว่าน่าจะได้ปลา ดุกครับเจ็ดกิโลครับเพราะว่าบึกมาสองตัวแค่หกกิโลกว่าเอง น่าจะเป็นปลาดุกไงครับผมเจอตัวเจ็ดกิโลครับเอ้า ขอจบคลิปครับผมพี่น้องติดตามครับผมถ่ายตะลอนตะลอนครับทางเพจกับตะไนพาตะลอนครับ ให้เจ้าก็เริ่มกลับกันแล้วก็มีครับ ติดตามครับผมสวัสดีครับผมรถน้ำแข็งมา